ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาขอแนวทางของปู่ขาวนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ บ่รู้ว่าเป็นปาฏิหาริย์หรือเปล่านะคะ แม่น้องระดาจับปิงปองนะคะ ได้เลข2โตนะคะ2โตท้ายตรงกับเลขดังแล้วก็ตรงกันกับสินแรกนะคะสินแรกกับสินโค้งสุดท้ายปู่ให้เลขค่ะมื้อนี้เป็นวันพระนะคะ เป็นสินสุดท้ายนะคะ ในงวดวันที่1 มีนา 2567นะคะนนทิยาได้มาไหว้ปู่ขาวมากับแม่น้องระดานะคะ เป็นสะพานบุญให้ FC ทุก สินทุกงวดไปนะคะ สินนี้อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะนนทิยาได้ซื้อของมาไหว้ปู่พวงมาลัยกับ พวงมาลัย18พวงดอกไม้2กำนะคะซื้อผลไม้ซื้อน้ำมาไหว้ปู่มาขอพรกับปู่นะคะ มาเป็นสะพานบุญให้ FC บางท่านบางคนเพิ่นก็อยากให้นนทิยาซองตามองค์ปู่นะคะ มีท่านหนึ่งเพิ่นซองเห็นเลข77เพิ่นซื้อเขียนไว้ตัวละพันเพิ่นลืมส่งนะคะ เพิ่นเสียดายเพิ่นอยากให้นนทิยามาซองอีกเดี๋ยวจะซองให้เบิ่งเด้อค่ะ แดดออกแล้วบ่มั่นใจว่าจะเห็นตัวเลขบ่นะคะ เดี๋ยวกลางๆคลิปจะให้แม่น้องระดาจับปิงปองให้สินแรกมาทายไปแล้วรอบนึงแม่วาดเพิ่นมาน้ำเพิ่นจับปิงปองได้ ถ้าจำว่าผิดเป็น216นะคะสินนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายเราจะขออนุญาตจับแค่2ตัวล่างนะคะ
โอ้สั่งมาอัดให้เลขให้เบอร์ลูกเลยเด้อนี่ก็ได้
ด้านหลังองค์ปู่
นี่แต่อันก็เขาอ่อยไปทองเขาอ่อยไม่คือไม่ใส่ ปูเป็นค่ะ
ด้านข้าง นะคะแขนองค์ปู่นะคะ ส่วนมาก 90% FC จะมักเห็นเลขอยู่ตรงแขนองค์ปู่แขนข้างซ้ายเลยนะคะ โนริยาแนมไปซ้ายมันจะเลขเกตนะพี่น้อง นะคะ
เหมือนเขาเห็นเลขชัดขนาดเลยแบบนี้
เห็นตัวใดแม่น้องระดา
เขาเห็น72มาแต่นี่นี่อยู่แขนคนนี้ นี่แขนตรงนี้ น้องเห็นบ่จ้ะนั่นนี่
เพิ่นว่าเห็น
72เท่าเลย
72 FC เข้าไปเบิ่งช่องแม่น้องระดาเด้อค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็น72
พี่น้องจะให้เบิ่งได้สิให้ผู้ เอาการแข่งให้เบิ่ง เห็นเลข7เลข7ชัดเลยพี่น้องเลย เบิ่งในกล่องนี่ชัดชัด นี่พี่น้องเลย แม่ได้เห็นอยู่นี่นี่จ้ะ นี่เลข7อันนี้เลข2มาจ้ะนี่ทะเลอยู่เลยนี่7 2น้องเห็นคือแม่น้องดาบ่เนาะ บ่เลข7นี่ชัดแจ๋วเลย
แขนปูนี่ก็บ่มันธรรมดาเด้อพี่น้อง FC นะคะ
เด้อพี่น้อง
หลายท่านหลายคนเพิ่นหมดหนี้หมดสินก็ย้อนแขนปูข้างซ้ายนี่เด้อค่ะดูดีๆจะได้มีรางวัลนะคะ
7 2 ทะเลอยู่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนาะ
ปูเปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมา FC ทั้งสองเห็นตัวที่จะออกเด้อปูในงวดวันที่1 มีนาคม 2568นี่จะออกตัวใดก็ขอให้เห็นนะคะ ช่วงที่นนทิยาจุดธูปนนทิยาเห็นเลขอยู่ตรงผมปูนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะซูมให้เบิ่งบ่รู้ว่าตอนนี้จะอยู่บ่นะคะ ตอนมาครั้งแรกๆจุดธูปนะคะนนทิยาจุดธูปแล้วก็เลยนั่ง แล้วก็ นั่งเว้ากับปู่ เห็นเลขนะคะ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง FC จะเห็นบ่นะคะนนทิยาเห็นเลขอยู่ตรงผมปู่นี่นะคะ เห็นเป็นเลข เลขตัวสีแดงกับบ่ได้แดงคักจะแดงแน่ดำแน่นะคะ เป็นเลข544นะคะ เห็นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนนทิยา จะวงกลมสีแดงให้เด้อค่ะ FC เห็นบอนนทิยาเห็น เป็นเลข3ตัว544นะคะ นะคะเดี๋ยวจะให้แม่น้องระดาจับปิงปองให้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันนะคะนนทิยาเห็นซ้ำนั่นนะคะ จะให้แม่น้องระดาจับปิงปองเอาแค่2ตัวท้ายนะคะ เพราะว่าคลิปแรกแม่วาดจับไปแล้วเป็น216คลิปนี้จะให้แม่น้องระดาจับแค่2ตัวล่างนะคะ
ไปเบิ่งดูจะมีงูมีงี
จะออกในงวดวันที่1 มีนาคม 2568จะออกตัวใดก็ขอให้ขึ้นมาตามปิงปองนะคะ ตัวที่หนึ่งคือเลข6นะคะ6 นะคะ
หกเนาะ หก หกเด้อพี่น้องเด้อหกหก
ตัวที่สอง แม่คนที่พูดถึงเลขทั่วประเทศไทยติพี่น้อง
นี่ก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้แนมเด้อนี่ก็ได้
บ่ได้เบิ่งบ่ได้แนมบ่ได้สร้างภาพแม่นบ่
<laughs> บ่กระตุนตาก็แนมมันพุ่นเด้อจ้ะ
ตอนที่จับตาเพิ่นแนมเบิ่งหน้าปูพุ่นเด้อค่ะ
อืม จ้ะ
ได้61แม่คือมาเลขดังมาเลยพี่น้อง คือมาตรงคักแท้
เออก็บ่ได้แนมเด้นี่ก็เฮ็ดปุ๊บสิสิสิไหม
ตอนจับเพิ่นก็บ่ได้แนมอีหลีนะคะได้61เดี๋ยวนนทิยาจะเขียนใส่สมุดให้นะคะ
อืม หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
เพิ่นจับเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้เลือกนะคะ
บ่ได้เลือก
แม่น้องระดาจับปิงปองเดี๋ยว นะคะแม่น้องระดาจับปิงปองได้61นะคะแม่วาดจับสินแรกได้216นะคะแม่น้องระดาจับสินโค้งสุดท้ายคือมื้อนี้นะคะได้61นนทิยากัน91เลขตรงกันเลยนะคะ สรุปว่าปู่บ่ให้หลายโตเด้อค่ะ
สิให้ตัวเดียวเนาะเพิ่นว่า
สินแรกให้216สินโค้งสุดท้ายให้61 91นนทิยาเขียนกันเฉยๆนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตอนเพิ่นจับกับเบิ่งอยู่เดี๋ยวเบิ่งอยู่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ก้มเบิ่งหายนะคะ คนแล้วก็นี่เลยเนาะ
คนๆแล้วก็หยิบขึ้นมาเลยเด้
คนแล้วก็หยิบเป็นเลข
แม่นจ้ะ
6แล้วก็เป็นเลข1ผู้ลางคนจะมาสร้างภาพ
บ่ได้แนมเลยพี่น้องบ่ได้แนมเบิ่งเลย
บ่ได้แนมเลยเนาะบ่ได้แนมหายเลย
แม่นจ้ะ บ่ได้แนมลงไปเลยพูนตาแนมเบิ่งอันเพิ่นพู้นน่ะ
61กัน91นะคะ
จ้ะ
โอ้ยคันออกตัวนี้เนี่ยโอ้ยรวยยกช่องแล้วเพราะตรงกับเลขผู้
ไว้ลูกช่องถูกกันทั้งประเทศ
ตรงกันกับเลขผู้ปริศนาเนาะ
แม่นจ้ะ ก็61เนาะ61เพิ่นก็ให้61อันนี้ก็ยัง61อยู่
แม่นปู่ปริศนาให้ถ้านนทิยาจำบ่ผิดมันให้61กัน62เนาะ
จ้ะ
ตัวเน้นคือ61ที่เฮาลงคลิปเนาะ แต่ว่านี่แม่น้องระดาเว้าต่อหน้าปู่แม่น้องระดาบ่ได้ก้มเบิ่งหายเลยนะคะ
บ่ได้ก้มเลยแนมเบิ่งเพิ่นมีแต่อธิษฐานว่าปู่สิให้ออกตัวใดขอให้จับได้
ค่ะ มันเป็น ถ้าจะพูดตรงๆเป็นปาฏิหาริย์บ่
แม่นจ้ะ
เนาะ ถ้าเลขออกตัวนี้ปาฏิหาริย์เด้อพี่น้องเพราะว่าแม่น้องระดาเลี้ยวเบิ่งหน้าปู่แล้วก็อธิษฐานไปแล้วก็เอามือ
ว่ายกช่องอยู่ละ
จับปิงปองขึ้นมาเป็นเลข6แล้วก็เป็นเลข1ถ้าเลขออกตัวนี้หนูรู้สึกว่าจะรวยยกช่องเพราะว่าตรงกันก็เลขปู่ปริศนานะคะ เพราะว่าเฮาสองคนบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ
แม่นจ้ะเฮาก็
จับได้ตัวใดก็คือขึ้นมาตัวนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่มีการเลือกเลยเนาะ
มันเลือกถ้าเลือกได้ก็เลือกแล้วเนาะมันเลือกบ่ได้พี่น้อง
เราก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะทายทำให้เป็นแนวทาง
ก็ แม่นก็บอกมีแต่อธิษฐานกับปู่ว่าปู่ให้ลูกจับให้มันออกเด้อ ก็บ่รู้ว่าสิจับตัวใดออกมาซ้ำไหมจ้ะ
หายากอยู่ได้คลิปแรกกับคลิปสุดท้ายนี่ตรงกัน
เนาะ
ตั้งแต่
ต่างแต่โต๊ะกลับซื่อๆไหมจ้ะ
นนทิยาเปิดช่องมา4 ปี4 ปีกว่านี่มาขอแนวทางกับปู่ขาวนี่ คลิปแรกกับคลิปโค้งสุดท้ายบ่เคยเลขตัวเดียวกันนะคะ หายากอยู่ได้อพี่น้อง สินแรกนะแม่วาดเป็นคนจับเพราะว่าแม่วาดเพิ่นบ่เคยมานนทิยาเลยให้จับเพิ่นจับได้216นะคะสินนี้แม่น้องระดาเป็นคนจับปิงปองได้61 91นี่นนทิยาเขียนกันไว้เฉยๆบ่เคยเจอนะคะ
6กับ9มันตัวเดียวกันเนาะ
เนาะ
แม่นจ้ะ
แบบนี้บ่เคยเจอเนาะเลขตรงกันสินแรกกับสินสุดท้ายให้ตัวเดียวกันเอาพี่น้อง
บ่จ้ะ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะอาจจะเป็นเพื่อนบ้านตอนเย็นๆนะคะบางครั้งออกเพื่อนบ้านแล้วก็ออกรัฐบาลไทยได้นะคะ ปู่ให้ FC โชคดีกับแนวทางของปู่นะคะให้ลูกหลานเพิ่งบารมีปู่เด้อค่ะ10บ้านซาหาบ้านลือว่าบารมีปู่บ่ธรรมดาปู่ให้คนโชคดีหมดหนี้หมดสินมาหลายแล้วก็งวดนี้ขอให้ FC โชคดีคือ คือคนอื่นเพิ่นเว้ามาให้เป็นคือความเว้าเด้อค่ะ ปู่นะคะ ปู่บ่เว้าอีหยังนั่งยิ้มอย่างเดียว
<laughs> คันปู่เว้าได้ก็สิก็คือสิไว้ทั้งมันนะทางนี้
นะคะ ปู่บ่เคยให้ลูกหลานนะคะยิ้มอย่างเดียวให้
ปู่จำลองนี่เนาะ
FC โชคดีเด้อค่ะปู่ให้ลูกหลานได้พึ่งบารมีนะคะ
ให้ลูก หลานมีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อ
นะคะ สรุปว่าในคลิปนี้61หางเดียวนะคะ แม่น้องระดาจับปิงปองนะคะนนทิยาขออวยพรให้ FC โชคดีกับแนวทางของปู่ขาวให้โชคโค้งสุดท้ายนะคะ
โอ้ยข่อยก็ยังขนลุกเนาะ
เนาะ
ที่จะว่าจับตัวตรง
เนาะ
เออตอนจับเจ้าก็รีบมึงเจ้ารีบมึงโลด ก็ต้องคอยจับเจ้าถ่ายอยู่เนาะ
ทาอยู่แต่ว่าเฮาก็แนมอยู่ว่าโตบ่ได้เหลียวเบิ่งลูกปงปองเลยบ่ได้เบิ่งปิงปองเลย
บ่ได้แนมเบิ่งปิงปองเลย แน่เบิ่งอธิษฐานในใจอยู่
สิออกตัวนี้อีหลีบ่ โชคๆมันๆเด้อค่ะ
เนี่ยเราอาจจะออกล่างคือเพิ่นว่าแหละ